หนูชื่อเด็กหญิงวราพรบุญเป่งค่ะ ชื่อเล่นชื่อนินิว อายุ สิบสาม ปีค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง โรงเรียนเทศบาลพระพุทธบาทค่ะ ความฝันของหนูนะคะก็คือการได้เป็นหมอค่ะ เพราะว่าหนูอยากรักษาคนคนอื่นๆนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวของตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็อยากจะสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับคนอื่นๆด้วยค่ะ การที่เราได้เห็นรอยยิ้มของคนอื่นมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของเราเลยค่ะ อาหารที่ชื่นชอบนะคะ ก็คือต้มยำกุ้งค่ะ เพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของไทยแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ กีฬาที่ชื่นชอบนะคะ ก็คือแบดมินตันค่ะ เพราะว่าเราได้เล่นแบบมีความสุขกับคนที่เล่นด้วยนะคะ คนรอบข้างเราก็ยังได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยค่ะ คนที่เป็นแบบอย่างของหนูนะคะ ก็คือพี่สาวของหนูเองค่ะ เขานะคะผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถือว่าเป็นฮีโร่ของหนูคนหนึ่งเลยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่หนูชอบนะคะ ก็คือทะเลค่ะ เพราะว่าเวลาไปจะได้ใช้เวลากับคนในครอบครัวค่ะ คติประจำใจของหนูนะคะก็คือปัญหาก็เหมือนเม็ดทรายค่ะ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ว่าเล็กนิดเดียวเอง อีกอย่างนะคะ สัญลักษณ์พิเศษในตัวหนูที่มองแล้วรู้เลยว่าคือหนูนะคะ ก็คือสีผิวแล้วก็หนูเนี่ยเป็นคนที่มีดวงตาโตนะคะทำให้มีสัญลักษณ์พิเศษในด้านนี้นั่นเองค่ะ ข้อดีของหนูเลยนะคะ ก็คือหนูเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีค่ะ ก็สามารถเข้ามาคุยกับหนูได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ทำแล้วมีความสุขนะคะ ก็คือการได้อยู่กับคนรอบข้าง ได้อยู่กับเพื่อน ได้อยู่กับพ่อแม่คนในครอบครัวนะคะ แล้วก็ได้ร้องเพลงนะคะ ได้ทำหลาย ๆ อย่างร่วมกับคนภายในบ้าน คนในครอบครัวเพื่อนหรือว่าพี่น้องค่ะ นี่คือความสุขเล็ก ๆ ของหนูนั่นเองค่ะ ก็นะคะ วันนี้ต้องขอจบการแนะนำตัวเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ